ค่ะ มาที่งานเปิดตัวมหกรรมคอนเสิร์ตการกุศล Channel Three Charity Concert Love is in the Air ที่สยามพารากอนเมื่อวันก่อนค่ะ เรียกว่าเราก็ได้เห็นลีลานะคะของ
ค่ะเมื่อวานนี้เอง
ใช่ค่ะเก้าซุปตานะคะ แมทภีรนีย์ บอยปกรณ์ เกรทวรินทร์ เจมส์จิรายุ เบลล่ารานี มิ้นท์ชาลิดา บอมธนิน
ค่ะ
มาริโอ เมาเลอร์ แล้วก็เคนภูภูมิค่ะ ในบทเพลงคู่ครองเวอร์ชั่นรีมิกไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ
คือเห็นเบื้องหน้านี่แบบสวยงามมากเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ เรามีเบื้องหลังนี่ค่ะ เบื้องหลังก่อนที่พวกเขาจะขึ้นเวทีกันได้นะคะ ก็ต้องมีการซักซ้อมเตรียมตัวกันก่อนค่ะ
ค่ะ
กว่าจะมารวมตัวกันได้แต่ละคนคิวทองมากๆค่อนข้างยากเลยทีเดียวก็ต้องมานัดแนะซ้อมเต้น
ใช่ <coughs>
blocking ให้ท่าเป๊ะกันซะก่อน เห็นว่าซ้อมเพียงไม่นานก่อนจะขึ้นเวทีเท่านั้น
ค่ะ บอกมีอยู่คู่หนึ่งนะคะ เต้นมันมากเลย อยากจะนำเสนอนะคะว่าคู่ไหนไปดูค่ะ
ค่ะ คู่จิ้นเหรอคะบอยเกรท
บอยเกรทค่ะ
<laughs> นี่แค่บรรยากาศการซ้อมเท่านั้นนะคะ มีซุปตามารวมตัวกัน เก้า คน แต่ว่าในวันจริงค่ะ ยี่สิบเก้า เมษายนแน่นอนว่าจัดเต็มกว่านี้
ค่ะ
ทั้ง สองร้อย ชีวิตนะคะ เหล่าดาราที่จะมารวมตัวกันบนเวที ลีลาเด็ดๆของแต่ละคนมีมากกว่านี้แน่นอน เหล่านักแสดงเองก็บอกว่าเขาก็ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็เราก็เลยไปอยากไปถามเขาค่ะว่าอยากจะดูอะไรบนโชว์นี้ของซุปตาคนไหนบ้างค่ะ
ค่ะ
ไม่อยากดูโชว์ใหญ่ ดูโชว์ที่
รวม
เออ โชว์รวมเลยอะแบบ
ผมว่ามันต้องอลังการ
อืม
เออ แบบมันจะมีอะไรอะไรเงี้ย
แล้วมันมีซีนหนึ่งนะครับ ที่มีนักแสดงแบบ สองร้อย คนมาอยู่ในทีเดียวครับ
แล้วจะยืนกันยังไงอะ
มันจะยืนกันยังไงอะ
ยืนกันตรงๆไงพี่ก็เรียง
อ๋อยืนตรงๆเลย
อ๋อ อุ๊ยอันนี้น่าดูตรงนี้
ผมว่าไม่เคยมีในแบบประวัติศาสตร์ไหนที่แบบเอาดารามาเยอะมากขนาดนี้
เอามายืนตรง
ใจยืนตรง
ใช่
เจมส์อยากดูอะไรมาริโอหรือเคนอะไรเงี้ยอยากให้โชว์อะไรบนเวที
พี่มาริโอต้องมีรถเข็นแน่ๆเลยรถเข็นแน่ๆเลยที่อะไรไถๆอ่ะ
ไอ้นี่มันสเก็ตบอร์ด
ๆ เรียกว่ารถเข็น
เจมส์เดี๋ยวสเก็ตบอร์ดไม่ใช่รถไม่ใช่รถเข็น
ใช่ไหมพี่
เออ
ผมเห็นบางอันที่พี่แบบเออเออ
ไม่ไม่เขาจะมีพี่โอเนี่ยเขาจะมี
ไม่ใช่
prop อะไร
พี่มาสาย balance ไง balance คือเออใช่ balancing yeah
Balancing
ผมอยากเห็นสองคนนี้ขึ้นสลิงแบบไม่หยุดนะฮะ ขึ้นสลับขึ้นหน้าขึ้นหลังแล้วก็มีการม้วนบิดกันอยู่ข้างบนด้วยครับผม อันนี้เป็นภาพที่ผมอยากเห็น
ครับ
อยากเห็นใครบนเวที
ผมอยากดูผู้หญิง
ใช่ผมก็อยากดูผู้หญิง อยากดูผมอยากดูใครฮะ
ผมอยากดู โอ้โหให้ออกสื่อเลยเหรอ ให้ออกสื่อเลยเหรอ ผมอยากดูคุณชิปปี้
ทำไมพี่ปี้เขาทำไม
ให้คุณชิปปี้เขามีความเป็นตัวของตัวเองบนเวที
อ๋อ
อยากให้เขาได้พูดคุย อยากดู step การพูดคุยของเขาบนเวที
อ๋อ อื ม
รับรองว่ามันจะต้องน่ารักแน่นอน
ของผมนี่อยากดูคุณเต้ยจรินพร
เออคุณเต้ยทำอะไร
เขาจะต้องเหมาะกับโชว์นี้มาก
คือ
โชว์เปลี่ยนหน้ากาก
โชว์เปลี่ยนหน้ากาก
อ่าคุณเคยดูไหมที่แบบ
ปึ๊บเหมือนหน้าแล้วเต้ยอะ
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าอ่าใช่แต่ว่าคุณเต้ยเนี่ยเขาจะมาเปลี่ยนทรงหัวทรงผมทรงหน้าผากของเขาแล้วว่าเอ๊ะมันจะเป็นรูปแบบยังไง
โอ้โหสงสารเต้ยเลย
ขายของเราคือ
เอวเราดีมากเอวเราดีมากใช่ไหม
จริง ๆ ครับ ควงสว่านเลยทีเดียว
ฟังดาราเมากันเองแล้วนี่ก็
สนุกใช่ไหมคะ
สนุกค่ะ
พี่แบบหัวเราะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะได้พูดคุยกับบอมธนินแล้วก็น้องมิ้นด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
เพราะว่า
ะ
ะ
วันแถลงข่าวเนี่ยทั้งสองคนก็ได้
ไปด้วย
ไปด้วย
เป็นตัวแทนไปขึ้นบนเวทีเนี่ยนะคะแล้วก็ได้ร้องเล่นเต้นระบำให้กับแฟนๆเนี่ยได้ชมกันแล้วนะคะวันนี้ค่ะก็เรียกว่ามีรายละเอียดนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ขออภัยเสียงแห้งเลย
อยากจะถามเหมือนกับที่ถามเหล่าดาราเมื่อสักครู่นี้เขาอยากเห็นดาราแต่ละคนทำอะไรพิเศษบนเวทีทีนี้ต้องถามสองคนนี้อยากเห็นดาราคนไหนทำอะไรพิเศษบนเวทีคะ
ค่ะ
ตอนนี้อยากเห็นมิ้นท์โชว์มากเลยครับ คือพูดตรงๆว่ามิ้นท์เนี่ยเก็บตัว
โชว์อะไรโชว์อะไร
โอ้มิ้นท์ซุ่มตั้งแต่ร้องเพลง เต้นเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่ารอโชว์คุณผู้ชมเลยครับตอนนี้
เออมีรายละเอียดไหมคะว่าอยากเห็นมิ้นโชว์แบบไหน
มีครับ ยังไงครับมิ้นท์
อ้าว
เขาถามบอมไหม
<laughs>
ไม่ถามว่าอยากให้ฉันโชว์แบบไหน
เอออยากเห็นมิ้นโชว์แบบไหน
อยากเห็นในแบบไหน
เอาส่วนตัวเลยนะ
เออเออ
อยากให้มิ้นท์ร้องเพลงครับ
โอ้ย
มิ้นร้องเพลง
จริงๆ
มันก็ต้องร้องอยู่
ดีเหรอ
โอ้โหเรียกว่าดีมากครับ
แล้วไหม
อืม
อยากให้ผู้ชมได้ฟังกันสดๆเลยนะฮะ ไม่เอาลิปซิงค์นะ
ได้
ได้
ตอนนี้เลยเหรอ ตอนนี้จะได้ฟังมิ้นร้องเพลงเหรอ
ไม่ค่ะเราต้องเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ในงาน ร้องตอนนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์สิคะ
อื้อหือ
เอออ่ะแล้วมิ้นเองอยากจะเห็นใครโชว์พิเศษแบบไหนบนเวทีคะ
หนูอะเบื่อแล้วลุงลุงแบบเนี้ยแบบ
นี
เจอบ่อ่ยแล้วอะอยากเจอน้องนายอยากให้น้องนายอยากเห็นน้องนายร้องใช่ไหมคะ
อยากเห็นด้วย ใช่ค่ะของ
เบื่อแล้วเนาะอะไรแบบเนี้ยของใหม่ใช่สดสด
ของใหม่อะไรก็ดี
บ้าผู้ชายเธอนี่
ใหม่ๆเลยอุ๊ย เอ้า
เดี๋ยว
ก็เขาเมื่อกี้เขาบอกเขาอยากเห็นผู้หญิงเราก็ต้องอยากเห็นน้องใหม่ๆที่เป็นผู้ชาย
วันแถลงข่าวน้องนายเขาก็ไปด้วยนะ
ใช
แน่นอนเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์หนูด้วย
่
เหรอคะ
ได้ใกล้ชิดยังไงไหมคะ
แต่น้องนายเขาบอก น้องนายบอกไม่อยากมองป้าๆอย่างนี้เหมือนกันนะ
ไม่เลยค่ะ เขายังไม่ได้พูดเลยเลยน้องเขาเรียบร้อยน่ารัก
เอออยากเห็นน้องนายทำอะไรคะ
อยากเห็นน้องนายดีดกีตาร์พอรู้มาว่าน้องเขาดีดกีตาร์ร้องเพลงเพราะเคยติดตามใน
เออ
ไอ จี
นี
อื
นี่
ติดตามจริงนะ
่
ม
นี่แสดงว่าอ่ะแล้วคนที่ไปเชียร์เราเขาจะไม่ว่าอะไรเหรอคะ
นะ
ใครคะ พี่บอมเอานึกว่าพี่บอมโถ
ค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะคือเรียกว่าใครที่จะไปดูคอนเสิร์ตนี้เนี่ยก็วันเสาร์นี้แล้วเนาะ
อ่ะ ใช่ครับ
ที่จะได้ไปจองบัตรวันแรกเนาะ
ใช่
อืมค่ะมีมีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
ก็
ก็
เราไปขายด้วยตัวเองไหมหรือยังไง
สิบแปดมีนานี้นะคะ ก็จะมีแบ่งกันไปสองกลุ่ม ก็คือพี่เกรซจะไปกับพี่แมทนะคะ
ค่ะ
ที่พารากอน
อืม
แล้วก็พี่บอยปกรณ์กับพี่โป๊ปจะที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
พี่โป๊ป อืม
แต่ว่าเราจะเปิดจองที่ไทยทิเก็ตด้วยนะคะ วันที่ สิบแปด ตั้งแต่ สิบโมงเป็นต้นไปเลย
ค่ะ แต่ว่าถ้าไปทั้งสองที่นี้ก็จะ
อืม
ก็จะได้เจอซื้อกับมือเลยค่ะ
ได้เจอ น
อื
ี่
ม
ค่ะ การเตรียมความพร้อมของเราตอนนี้มีไปซุ่มซ้อมทำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ เรื่องของแบบบริหารปอดหรือว่าแบบกำลังขาอะไรอย่างงี้
ค่ะ
แน่นอนช่วงนี้ก็เข้าฟิตเนสบ่อยๆค่ะ เพื่อจะมีแรงซ้อมเยอะๆเลยค่ะ
อื
บอมล่ะคะ
ม ครับผมก็ซ้อมอยู่เรื่อยๆครับผมเต้นจนขาพลิกเลยฮะ
ใช่ค่ะพี่เห็นเหมือนกันนะคะในงานปิดกล้องชั่วโมงต้องมนต์นะคะ
อ๋อใช่ ก็นั่นน่ะแรงมาก
<laughs>
หนูก็เห็น
หนูเห็นไหมเมื่อวานมีอะไรคะบอม
คือเป็นเพียงซ้อมที่อาจจะเอามาใช้ในคอนเสิร์ตด้วยครับผม
อืม
เออ
ที่เราเห็นในชั่วโมงต้องมนต์ปิดกล้องอะนะ
ใช่
ซ้อม
ครับผม
ท่านี้นะคะ
โดนบังคับมาไม่ได้เต็มใจเต้นนะครับจริง
<chuckles>
แล้วทำไมมีคนเมาส์บอมเยอะมาก
เออ
ๆฮะครับ
ว่า character เมื่อไหร่จะ
จะเอาผีลิชชี่ขึ้นเวทีด้วยหรือเปล่า
เออ
เออ อันนี้ก็อยากดูเหมือนกันนะ
ไม่เรา
พูดตรงๆ
มินไม่เมาส์ดิไม่เมาส์
เอาเหรอ
คือเราปิดกล้องแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆละลายออกนะครับเดี๋ยวเรื่องหน้าเล่นน่าจะเป็นผู้ชายละ
เชื่อไหมว่าเขาอินมากถึงขนาดมาใช้กับหนู <chuckles>
ใช้กับหนูเมื่อไหร่คะ
เนี่ยค่ะพูดพูดพูดจา
ใช้กับหนูเมื่อไหร่
เมื่อกี้เจอกันใช่ไหม
แบบว่าตอนนี้เป็นแบบ
ทักเขาทักยังไงคะทักยังไง
ทำยังไง
เฮ้ยมิ้นเป็นไงสบายดีเปล่า
เอ้ยไม่ใช่แบบนี้
อ้าวแล้ววันที่แถลงข่าวที่ซ้อมกันอยู่ล่ะ
ซ้อมกันอยู่เหรอคะ
ค่ะ
ปกติครับปกติปกติ
ปกติเขาไม่ได้เอาลิชชี่ไปซ้อมด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถามบอมค่ะถามมิ้น
เขาถามฉัน
เออถามมิ้นว่ามิ้นเห็นอะไรบ้างคะมิ้น
ให้ฉันพูดปะ หนูเห็นหลายอย่างหนูนึกว่าเพื่อนสาวมาเต้นด้วย ตอนแรกแบบ เฮ้ย นี่พี่บอมปะเนี่ย
โอ้โหมิ้นมิ้นว่าร้ายบอมกลางรายการผมรู้สึกเสียใจครับขอความเห็นใจฮะ
โอ้โห
วันที่เราไปไปไปซ้อมเอ่อเต้นตรงนั้นเนี่ยต้องร้องเพลงด้วยใช่ไหม
ซ้อม ร้องด้วยค่ะ
นิดนึงครับ
ร้องเพลงคู่ครองรีมิกซ์ใช่ไหมคะ
เป็นคู่ครอง ใช่
ค่ะเห็นบอกว่าร้องเพราะมากเลยท่อนไหนคะร้องท่อนไหนคะ
พอดีบอมอะโชคดีมีพี่เกรซช่วยแต่มิ้นร้องเพราะมากเลยนะ
อืม มินก็มีพี่ๆสองสาวมาช่วยเหมือนกัน
อื้อหือ
ซ้อมยาวนานแค่ไหนก่อนจะขึ้นเวที
หนึ่งชั่วโมงก่อนขึ้นเวทีค่ะ
โอ้ แต่ว่า
เรามาซ้อมกันก่อน
มืออาชีพนะ
ใช่
แน่นอนค่ะ นี่แค่น้ำจิ้มนะคะ วันนั้นต้องรอดูวันจริง
ค่ะแล้วต้องเคลียร์คิวกันเลยนะดาราเนี่ย <coughs>
แน่นอนค่ะ เพราะว่า สองร้อย กว่าชีวิตนะคะ บนเวทีนี้คือมินว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกที่รวมนักแสดงได้เยอะขนาดนี้
ค่ะ
ใช่แล้วก็ผมแอบได้ยินมาว่าเอฟเฟกต์เนี่ยเราเอามาทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นสลิงหรือว่าเป็นพลุคือจะมีแบบ
ครบ
ทุกอย่าง
เรียกได้ว่าคุ้มมาก
ครบเลย
อืมค่ะคือถือว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตการกุศลใหญ่ของทางช่องสามเรียกว่าของปีนี้เลยทีเดียวนะคะเนื่องในโอกาสครบรอบ
ๆค่ะ ใช่
สี่สิบเจ็ด ปีด้วยแล้วก็รายได้ทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ยนะคะก็จะมอบให้กับการกุศลด้วยนะคะมีทั้งหมดอยู่
สามที่
สามองค์กรด้วยกันนะคะพอจำได้ไหมคะว่ามีที่ไหนบ้าง
สั่ง ครับผม
ก็มีโรครูมาตอยด์นะคะ ไข ไขข้ออักเสบนะคะเด็กที่เป็นแพ้ภูมิตัวเอง
ค่ะ เออ
แล้วก็มีมูล มู มูลนิธิร้อยปีของสมเด็จย่าด้วย
ค่ะ
ค่ะ มาชวนกันทำบุญกันเนาะสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้นอกจากจะได้มาเห็นการรวมตัวกันครั้งสำคัญแบบนี้แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ เรียกได้ว่ามี มีเพลงฮิตของช่องสามด้วย แล้วก็เพลงฮิตทั่วๆไปที่ใครๆก็ร้องได้ด้วย
ใช่พี่ก้องปิยะบอกว่าไม่ใช่แค่เพลงละครนะ
ทุ่มทุนมาก
อืม
ใช่
เป็นเพลงฮิต
ฮิตหลายๆเพลง
ใช่
ร้องตามกันได้แน่นอน
เลยค่ะ แน่น อนค่ะ
จริงๆที่สำคัญมากกว่านี้คือเราจะมีเซอร์ไพรส์ซึ่งแม้แต่ตอนเนี้ยนักแสดงเองก็ยังไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างอีก
อืม
ใช่
เยอะมากมายเลยครับ
คือทุกคนจะได้เห็นในสิ่งที่พวกเราไม่เคยทำมาก่อนแน่นอน
อา
และทุกๆคนที่ที่ได้อยู่ใน teaser พี่ก้องฝากบอกมาว่า โอ้โห ทุกคนได้ขึ้นตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าแบบมาเพลงเดียวแล้วหาย คือทุกคนจะได้สนุกสนานอยู่บนเวทีตลอดโชว์เลยค่ะ
เออ คือเรียกว่ามากันทั้งที
อืม
แล้วก็ดูกันแบบว่าเต็มอิ่มจุใจเนาะ
เต็มแน่นมากค่ะ ใช่
ค่ะ นักแสดงของเรากว่า สองร้อย ชีวิตเลยทีเดียวนะคะ เมื่อกี้เราที่เราฟังดาราสัมภาษณ์บอกว่ามายืนตรงๆ <laughs> ไม่ใช่มาทำ
โอ้โฮลอง
เวทีต้อง
มายืน
นึกภาพดูดิ
กว้างมากเนาะ
เขาแซวเขาแซวเออ
กว้างกว้างกว้างมากค่ะ
ค่ะ
ได้เจอทั้งคู่จิ้นคู่ฟินคู่ฮาครบ
คู่กัดอะไรอย่างงี้ก็น่าจะมีนะ
ใช่อย่างเราสองคนนะคะ
ค่ะ
<chuckles>
ย้ำกันอีกทีนะคะสำหรับคอนเสิร์ต Channel three Charity Concert Love is in the Air รอบเดียวเท่านั้น
ค่ะ
วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ Impact Arena เมืองทองธานี และวันเสาร์นี้จองบัตรแล้ว
จองบัตรแล้ววัน
ใช
อืม
แรกนะคะ
่
รีบไปจับจองที่นั่งดีๆกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ผมแอบได้ยินมาว่าคือตอนเนี้ยมีคนรอซื้อบัตรอยู่เยอะมาก
ใช่
คือเปิดกี่โมงครับ
สิบโมงเป็นต้นไปค่ะ
สิบโมง
ค่ะ
ผมว่าเผลอๆสิบโมงห้านาทีอาจจะหมดแล้วก็ได้นะครับ
เตรียมตัวตื่นมาตั้งแต่แปดโมงเลยค่ะ นั่งหน้าจอซื้อจากไทยทิคเก็ตได้เลยค่ะ
อ่าแต่ว่าถ้าใคร
อื้อฮือ
Love is in the air
แบบว่า สะดวกอยากที่จะไปกระทบไหล่ซุปตาของเราเนี่ยนะคะก็สามารถไปได้ก็คือแบบว่าวันเดียวเท่านั้นด้วยนะ
เราจะบินไปด้วยกันยี่สิบเก้าเมษายนนี้
ใช
วันเสาร์
ค่ะ
่
ที่ สิบแปด นี้นะคะย้ำอีกนิดนึงนะคะสำหรับแฟนๆบอยปกรณ์โป๊ปธนวัฒน์เนี่ยก็ไปกันได้นะคะอันนี้ก็ สิบโมงครึ่งนะคะที่เซ็นทรัลสาขาลาดพร้าวนะคะส่วนเกรทวรินทร์ก็จะควงแมทภีรนีย์ค่ะไปจำบไปจำหน่ายบัตรนะคะที่สยามพารากอนนะคะ
ค่ะ
Love is in the air
ก็ตรงที่
เราจะบินไปด้วยกันยี่สิบเก้า
พารากอนซีนีเพล็กซ์นะคะเวลาเนี่ยตรงเป๊ะเลยนะทั้งสองที่นะ
ตรง
สิบโมงครึ่งเหล่าดาราเนี่ยก็จะไปจำหน่ายบัตรด้วยตนเองอยู่ที่นั่นเลยนะคะงั้น
ใช่ค่ะ
ครับผม
ใครสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นและหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ใน
ไทยทิคเก็ตได้นะคะ
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
รีบๆนะคะ ต้องไปจองเพราะว่าเดี๋ยวที่นั่งดีๆนะ แบบใกล้ชิดติดขอบอะไรอย่างงี้นะ
ใช่
ใช่
คะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ต้องไปไปทำบุญกัน เรียกว่าไปทำบุญกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนๆจะได้เจอกันอีกค่ะในการทำบุญทำกุศลร่วมกันนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะมีอะไรจะพูดไหมคะ
มีอะไรอยากเชิญชวนไหมคะ
ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะ คอนเสิร์ตดีๆแบบนี้นะคะ ช่องสามจัดมีไฟบินเดียวเท่านั้นพลาดแล้วพ่ลาดเลยนะคะ
ใช
อืม
ต้องมากันให้ได้จับจองบัตรนะคะ สิบแปด มีนานี้นะคะ คอนเสิร์ตเราวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะคะ อยากให้ทุกคนมาเยอะๆ เพราะว่าด้านหน้างานเราก็จะมีบูธกิจกรรมต่างๆของนักแสดง
บูธอา
ขายของรักของหวงดารามาประมูลกันด้วยค่ะ
อา ช้อนไข่บอมอย่างงี้เหรอ
ในวันนั้นในวัน
เดี๋ยวๆอันนั้นไม่อันนั้นไม่มีครับแต่พูดได้เลยว่านักแสดงทุกคนเนี่ยเต็มร้อยแน่นอน
เต็มร้อย
ค่ะ
ทุกคนตื่นเต้นในการเตรียมโชว์ครั้งนี้มากๆก็บัตรเนี่ยผมคือใครพลาดอะผมเสียใจแทนอะอย่าพลาดกันนะ
อืม
อ่า
สัญญาว่าทำเต็มที่ครับผม
ใช่ค่ะจัดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะค่ะย้ำอีกทีหนึ่งสิบแปดวันเสาร์นี้ห้ามพลาดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วรายละเอียดต่างๆ บรรยากาศการซ้อมอะไรก็ติดตามได้ในโต๊ะข่าวบันเทิงของเรานะคะ
ใช่ค่ะ